ใครอยากที่จะขยันแบบอัตโนมัติไหมคะ ครูเอลิน่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่หาวิธีการที่ จะทำให้ตัวเองเนี่ยลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ฝึกวินัยตัวเองโดยที่ไม่ต้องฝืนตัวเอง อยากจะทำอะไรแบบอัตโนมัตินะคะ ก็หาหลายวิธีเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะในโลกใบนี้มันมีไหมไอ้วิธีการที่เราจะสามารถตื่นขึ้นมาตอนเช้าลุกขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องฝืนตัวเองในการลุกขึ้นมานะคะ แล้วครูก็ได้มาเจอความรู้นะคะ ศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์ทางสมองนะคะ คือมันเป็นการโปรแกรมจิตนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมโดยการเปลี่ยนความเชื่อในระดับ mindset นะคะ ในระดับความคิด และลึกลงไปจนถึงจิตใต้สำนึกนะคะ สามารถทำให้เราเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจเลือกได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ เคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราฝึกฝนอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเราเนี่ยสามารถทำได้อย่างอัตโนมัติ นั่นมันคือความเชื่อความสามารถศักยภาพมันลงไปฝังเป็นความทรงจำระยะยาวในจิตใต้สำนึกของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างคืออยากขยันแบบอัตโนมัตินะคะ ก็เลยใช้วิธีการเนี้ยวิธีการโปรแกรมจิตเนี่ย เพื่อให้มันเป็นความทรงจำระยะยาวในจิตใต้สำนึกนะคะ เราเนี่ยก็จะขยันอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องใช้สมองคิดนะคะ วิธีการของมันนะคะก็คือเราต้องวางแผนชีวิตนั่นแหละ วางแผนเป้าหมายชีวิตว่าเราอยากจะออกแบบรูปแบบชีวิตวิถีชีวิตของเรายังไงบ้าง เราอยากจะเพิ่มทักษะศักยภาพอะไร เราอยากจะเก่งยังไง เราอยากจะเห็นภาพเรายังไงนะคะ มันก็คือการตั้งเป้าหมายในชีวิตนั่นเองนะคะ แต่ละด้านของชีวิตนะคะ ก็เขียนมันลงมาเลย แล้วเราก็ใช้เป้าหมายนั้นน่ะมาโปรแกรมจิตของเรานะครูทำอยู่2รูปแบบนะคะ คือรูปแบบแรกเนี่ยก็คือทำโดยการสร้างภาพจากคลื่นอัลฟาโดยการทำสมาธินะคะ ก็คือพอเราเข้าคลื่นอัลฟาแล้วเนี่ยสร้างภาพยนตร์สร้างจินตนาการของเราขึ้นมานะคะ แล้วก็เห็นเป็นภาพอย่างที่ครูเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ก็ไปไล่ดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ อย่างที่2เนี่ยครูก็จะใช้วิธีการสั่งจิตโดยการใช้คำพูดของตัวเองนะคะอัดเสียงคำพูดของตัวเองนะคะ แล้วก็ฟังก่อนนอน หรือว่าฟังตอนเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าฟังตอนกลางวันก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ได้ผลดีที่สุดเนี่ยก็คือเราจะต้องฟังก่อนนอนนะคะ แต่ที่ครูเองเนี่ยเป็นคุณแม่ full time นะคะ ว่างและเวลาที่ได้อยู่คนเดียว เวลาที่มีสมาธิและสามารถเข้าถึงคลื่น Data ได้เนี่ยก็คือจะเป็นตอนกลางวันนะคะ ที่สามารถที่จะใช้เวลาอยู่คนเดียวได้อย่างสงบมากที่สุดนะคะ และสองสิ่งนี้จะได้ผลมากๆก็ต่อเมื่อคุณได้ทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะ เพราะการทำซ้ำเนี่ยมันจะทำให้นิวโรในสมองอะค่ะ เส้นนิวโรในสมองเนี่ยมันจะสร้างเส้นพฤติกรรมใหม่ สร้างเส้นความเชื่อใหม่ว่าสิ่งนั้นน่ะมันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นตัวคุณจริงๆนะคะ แล้วเส้นพฤติกรรมเนี้ยมันจะค่อยๆหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น จนมันกลายเป็นพฤติกรรมใหม่ของเรา มันก็เลยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเชื่อ 100% ว่าเราเป็นคนที่ขยันจริงๆ เป็นคนที่ลงมือทำทันที เมื่อเราฝึกไปบ่อยๆบ่อยๆนะคะ เส้นพฤติกรรมของเราแข็งแรงแล้วเนี่ย ความเชื่อและพฤติกรรมที่เราแสดงออกมาเนี่ย มันก็จะถูกฝังไปที่จิตใต้สำนึกของเรา แล้วมันจะทำให้เรากลายเป็นอีกคนนึง กลายเป็นคนใหม่จริงๆ โดยที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องฝืนตัวเองนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ทางสมองนะคะ หรือว่ารู้จักกันในนามของ NLP นะคะ แต่ครูเนี่ยจะเอา NLP นะคะ มาบวกกับศาสตร์จิตวิญญาณสากลนะคะ แล้วก็ฝึกฝนตัวเองควบคู่กันไปนะคะทำให้เราเนี่ยตื่นรู้ทางโลกจิตวิญญาณ ทางโลกภายในของเรานะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมภายนอกของเราได้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจความรู้แนวนี้ แล้วก็อยากจะฝึกตัวเองนะคะ ครูจะเปิดเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะคะตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมเนื้อหานะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดเป็นทางการแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึง ติดตามครูเอลิน่าไว้เลยนะคะ ทุกช่องทางแล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ